กายการสร้างรายได้จากเนื้อหามาแล้วนะคะ แล้วไอ้ส่วนของโบนัสคลิปรีลสตรีมที่เราเคยได้ล่ะน้ำหวานทำไมมันหายไปอ่ะเหรียญไม่วิ่ง วันนี้นะคะ ในส่วนนั้น 3 ตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโบนัสคลิปรีลนะคะ ในส่วนของสตรีมที่หายไปนะคะ มันจะมารวมในการสร้างรายได้จากเนื้อหา ตอนนี้นะคะ ใครที่ถูกเชิญการสร้างรายได้จากเนื้อหา ทุกคนจะได้ในส่วนของโพสต์รูปภาพก็ได้ โพสต์ ข้อความก็ได้ โพสต์คลิปสั้นก็ได้ โพสต์คลิปยาวก็ได้นะคะ จะมารวมในเครื่องมือตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะในวันนี้นะคะ พี่ๆที่ได้การสร้างรายได้จากเครื่องมือแบบนี้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีให้กับทุกๆคนเลยนะคะ แล้วสำหรับใครที่ได้มาแล้วทีเนี้ยยังไม่มีการอัปเดต ระบบยังไม่ได้ส่งให้พี่ตั้งค่าอะไรเลย บัญชีก็ยังไม่ได้ อัพภาษีก็ยังไม่ได้ ในส่วนตรงนี้นะคะ น้ำหวานจะบอกทุกคนว่าถ้าใครเพิ่งได้ครั้งแรก ในส่วนของอัพ1 0 2 4 5ต้องรอระบบตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วทุกคนระบบจะส่งมาให้ทุกคนตั้งค่า รับรองว่าทุกคนได้ตั้งค่าแน่นอน แต่สิ่งสำคัญเพื่อเป็นการที่จะให้ทุกคนเซฟเนื้อหาเอาไว้นะคะ ก็คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยตั้งค่าในส่วนตรงนี้ให้เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ พยายามไปหาคนที่เขาสำเร็จแล้วนะคะ หรือว่าเขาตั้งเก่งหรือเขาทำเป็นแล้วนะคะ อย่าไปตั้งเองเด็ดขาดถ้ากลัวว่าจะทำผิดพลาด เพราะว่าในการแก้ไขข้อมูลซึ่งมันยากขึ้นในทุกๆวันนะคะ ในส่วนตรงนี้แล้วสิ่งที่พี่จะต้องโพสต์พี่จะโพสต์อะไรบ้าง พี่จะต้องทำคอนเทนต์ยังไงทำเหมือนเดิมปกติเลยนะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนโฟกัสในเรื่องของการทำคอนเทนต์สม่ำเสมอ แล้วทำยังไงพี่จะได้เหรียญ การทำที่จะได้เหรียญนั้นนะคะ ก็อยากจะให้พี่ๆนะคะ สิ่งที่จะได้เหรียญคืนมา สิ่งที่จะได้ยอดวิว หรือสิ่งที่เราจะมีรายได้นะคะ ก็คือยอดวิวนะคะ กดไลค์คอมเมนต์นะพวกนี้แหละนะคะ สร้างคอนเทนต์นะคะ ให้ขึ้นให้เยอะๆจำนวนมากๆนะคะ ในส่วนตรงนี้เราก็จะมีเหรียญที่วิ่งนะคะ แล้วก็แสดงความยินดีกับพี่ๆที่ได้ตั้งค่าในช่วงนี้ด้วยนะคะ ไปลุยคอนเทนต์กัน